โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็ เราจะมาทำเมนูผัดกะเพราคะน้านะครับ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมัน ลงไป จริงๆถ้าเรามี มีพริกกระเทียมเราก็สามารถโขลกแต่อันนี้ผมจะมีซอสพริกนะครับ เป็นซอสพริกแบบสำเร็จรูปนะ นี่เป็นซอสพริกสำเร็จรูปซึ่งเราไม่ต้องไป ตำเองเนี่ยก็หาซื้อได้นะครับตามนี้นะ เนี่ยเป็นซอสผัดกะเพราพริกแห้งนะครับแต่นี่ผมไม่มีใบกะเพราผมก็เลย ใส่คะน้าแทนเนี่ยเป็นกะเพราคะน้าก็แล้วกันนะครับเนี่ยเป็นซอสแบบสำเร็จรูปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ใส่ หมูบดนะครับ เป็นหมูบด แกะไงวะ แกะตรงมุมนะครับ อันนี้เราก็จะใส่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะเราจะกินวันต่อวัน มันก็ใส่น้อยไปปะ นี่ เราก็จะผัดให้มัน สุกเล็กน้อยนะครับหรือถ้าใครชอบแบบ กรอบๆหน่อยก็ผัดนานๆหน่อยก็ได้นะครับ จะเติมน้ำมันเพิ่มนิดหนึ่งครับ กินน้ำมันน้อย แล้วก็ โคเลโคเล บีบี้มันหน่อยนะครับเพราะว่าเนื้อมัน จับกันเป็นก้อนเนี่ย ยังไม่สุก อ่ะผัดสุกพอประมาณนะครับเราก็ นำซอสตัวนี้นะครับลงไปเลย ฉีกเทลงไปเลยนะครับ ใส่หมดนี่เลย เป็นซอสสำเร็จรูปนะครับ ถามว่าอร่อยไหมมันก็โอเคนะแต่ถ้าใครอยากได้รสชาติอย่างอื่นก็ ชิมก่อนแล้วก็ปรุงอีกรอบนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ผักคะน้าเลยนะครับ คะน้า มันจะได้สุกไปพร้อมๆกันเลย ใบกะเพราไม่มีก็เลยต้องเป็น คะน้าแทนนะครับกินได้เหมือนกันนะแล้วแต่ เราจะ สรรสร้างเมนูนะครับ โอ้โห น่ากิน อ่ะเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ พอผักมันมันเริ่มสุกเนี่ยเราก็ ปรุง ปรุงตามใจชอบมาชิมน้ำหน่อย อันนี้ผมก็จะใส่ ใส่น้ำตาลกับ รสดีเพิ่มลงไปนะครับเพิ่มความเค็มกับความหวาน เวลาทานกับข้าวมันก็จะตัดกันพอดี ใส่รสดี ถ้าใครอยากแบบมีน้ำหน่อยก็ใส่น้ำนะครับ ใครอยากแห้งๆก็ผัดเรื่อยๆจนกว่ามันจะแห้งนะ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาหน่อยนะครับ ชิมอีกรอบ ตากล้องเราชิมบอกว่าขาดหวานหน่อย เติมน้ำตาล ตากล้องเรากินหวานนะครับ เรียบร้อยครับ ปิดเตาแก๊ส ตักใส่จาน โอ้โห โอเค เรียบร้อยครับสำหรับเมนู ผัดกะเพราใส่คะน้าครับผม พร้อมรับประทานครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ